สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับอ้อนไข่ไข่อ้อน
สวัสดีค่ะ ใช่ไม่รู้จะเอาชื่อใครไว้ข้างหน้าก่อนดี
ช่วงนี้เป็นช่วงใหม่ของรายการเลย
ใช่แล้วชื่อว่า
อร่อยตามตอกบอกเลยว่าจึ้งเราอยู่กันที่ตลาดนางเลิ้งค่ะ ต้องบอกว่าตลาดนี้เนี่ยเขามีกันมาแบบนานมากๆแล้วถามใครก่อนเคยมาหรือเปล่า
เคยขับผ่านแต่ว่ายังไม่เคยแบบแวะเข้ามาจริงๆมาครั้งแรกแล้วก็เห็น
เหมือนกันเหมือนกัน
list ชื่อร้านอาหารต่างๆน่ากินมาก
จริงอยากจะไปที่ร้านแรกของเราเลยเพราะว่าเวลาใครมาแล้วถ่ายรูปลงเนี่ยก็คือคนต้องมาตามตลอด
คือต้อง mention ถึงร้านนี้ตลอด
ใช่มันคือร้านอะไรนะไข่
จำไม่ได้สินะ
<laughs> ฉันจำชื่อร้านไม่ได้แต่เราไปดูกันเลยไปค่ะมาดับล่ะ
ไปดูกันค่ะนี่ร้านนี้
ถึงแล้วค่ะ
ทาดา
ร้านขนมถ้วยตะไลมนทามาตลาดนางเลิ้งแล้วก็ต้องมากินร้านนี้ถามก่อนเลยว่าร้านคุณแม่มีอะไรเด็ดๆบ้างคะ
ต้องกิน
อ๋อเด็ดๆก็อาจจะทุกตัว
ทุกอย่างเลย
ทุกตัวอุ้ย
เยอะ
signature ของร้านเราแล้วกัน
signature น่าจะเป็นหนมถ้วย
ขนมถ้วยเมื่อกี้เหมือนทีมงานมาเล่าให้ฟังว่าแบบมีการหยอดใส่แบบกะลา
ถ้วย
ใช่ค่ะ
มะพร้าว อันนี้คือเป็นวิธีของการทำของเรา
วิธีของโบราณเลย
แล้วก็ได้ยินว่าเป็นแป้งสดแบบนี้ถูกไหมคะ
เออไม่ใช่ค่ะเป็นแป้งแห้ง
แตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้าง
คือแป้งสดอ่ะมันจะการเสียง่าย
อันนี้ก็คือแปลว่าเก็บได้นานกว่า
แล้ว texture มันจะพิเศษขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าของมะพร้าวของพี่จะห้ามเอือนห้ามจาวห้ามร้าว
โอเค
แค่พูดก็อยากจะชิมแล้ว
มาค่ะเราเริ่มที่
ขอเริ่มลองชิมก่อนเลยได้ไหมคะแม่
ขนมถ้วยก่อนดีกว่า
จะร้อนหน่อยนะคะ
คือแม่ให้ชิมสดๆจากหม้ออย่างนี้เลยเฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
แต่วิธีทานต้องผ่าสี่นะจ๊ะ
อุ้ยหอม
หอมกะทิมาก
โอเคเราจะต้องผ่าเป็นสี่แบบนี้นะคะ
อ่ะเริ่มเลย
เป่าก่อนนะตัว
อุ้ย
นุ่มมาก
เองเป่าก่อนนะคะ
ขอเป่าก่อนโอเคค่ะ
คุณแม่นุ่มมาก
แล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยเนื้อมันดูละมุนมากตั้งแต่ตอนยังไม่ต้องกินมันดูร้อน
จริงๆไม่ต้องผ่าสี่ก็ได้นะคะกินหนึ่งไปเลยค่ะ
มันละมุนมากคือข้างบนอ่ะมันเป็นความแบบหอมกะทิแล้วด้านล่างก็คือแบบ
คุณแม่อร่อยจริง
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วมือสั่นดูความดึงดัง
อุ้ยมันนุ่มแล้วคุณแม่ทำสดๆร้อนๆ
แต่ว่าต้องรีบมา
ต้องมาก่อนบ่ายสอง
อ๋อ
ก่อนบ่ายสองคุณแม่ทำ
มาก่อนบ่ายสอง
ต่อวันเนี่ยกี่ถ้วย
เกือบพันถ้วย
จริงปะเนี่ยข้างหลังว้ายใครแล้วว้ายใครแล้ว ตอนนี้หลังกล้องคือน้ำลายตามเวอร์
โอ้ยดีมากคือแบบอร่อยมากกินแป๊บเดียวคือหมดต่อไปเอาอะไรดีคะคุณแม่
กัน ขออีก 20ถ้วยค่ะ
ตัวนี้ก็สำคัญนะคะจะอร่อยเหมือนกันขนมใส่ไส้ค่ะ
ขนมใส่ไส้
นี่ค่ะพี่
วายวายอุ้ยก็อดกินแล้วแกะใบตองออกมาก็คือหอมกลิ่นใบตองเลย
หอมมากหอมมากจริงแล้วก็เชื่อเลยว่ามันน่าจะละมุนหนึ่งสองสาม
ฉันไม่ใช่ช้อน เอาหนึ่งสองสาม อุ้ย
กลิ่นกะทิไปถึงนู้นเลยเหรอ
ชิ้นละ6 บาทมาซื้อกันเถอะเป็นร้านขนมไทยขนมหวาน
ใช่
ที่รสชาตินะไม่ได้หวานโดดขอบคุณครับ
ก็มันอร่อยใช่ไหมคะคุณแม่เราก็ต้องกินให้หมดใช่ไหมคะ
รับรองว่าเหนียวหนึบอันนี้ตัวนี้จะเหนียวหนึบเลยค่ะไม่แข็งกระด้างใช่ค่ะ
เหนียวหนึบ มันไข่ บอกว่าต้มยากมาก 3 ชั่วโมง
มันจะคล้ายๆกันแต่ว่าของเราจะเป็นมันไทยจะเนื้อจะแข็งกว่า
ราดด้วยน้ำกะทิ
ใช่ค่ะ
หอมมาก
ไม่เคยกินไงไม่เคยกินมัน
อันนี้ไม่เคยกินเหมือนกันมันไข่เชื่อม
มาลองดูอยากจะให
มันหั่นง่ายมากเล้ยอ่ะ
ดู ครั้งแรกในชีวิตนะคะ
โอเค เป็นไงคะ
หวานกำลังดีแล้วก็กินกับน้ำกะทิที่ออกเค็มๆนิดนึงคือโคตรจะกลมกล่อม
เต็มปากเต็มคำซะหนึ่งอัน มันลืมไปเลยค่ะว่าเป็นมันไทยที่มีความแข็งมาก่อน
ใช่ค่ะ
คือมันนุ่มมากคุณผู้ชมแล้วคือมันหวานเข้าไปแบบเนื้อข้างในเลยสมแล้วที่แบบว่าต้มมา3
มันนุ่มมาก
ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเชื่อมมา3 ชั่วโมงค่ะ
เชื่อม 3 ชั่วโมงกล่องแบบนี้นะคะ40 บาท
แพ็กเกจจิ้งแบบนี้นะคะมีน้ำกะทิให้แล้วก็มีมัน่ไข่มาให้ราคาดี
ใช คุณแม่แบบฝากร้านได้ไหมคะสำหรับคนที่มาเที่ยวตลาด
ตลาดนางเลิ้งนะคะมีของอร่อยมากมายเลยค่ะถ้ายังไงอย่าลืมมาที่ร้านนะคะ
อ่ะ
ร้านเปิดกี่โมงคะคุณแม่
ตั้งแต่ 8 โมงถึงบ่าย
อยู่ตรงไหนของ
2ค่ะ
โอเค
ก็คือเดินเข้าตลาดมานะคะตรงเข้ามาด้านในก็คือจะเจอกับคุณแม่เลยโอเคคุณแม่ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณ
ะ
ค่ะ
ยายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบมากของโปรดไข่ มาถึงตลาดนางเลิ้งทีไรก็ต้องมาซื้อร้านนี้เท่านั้นเพราะว่าเป็นขนมเบื้องที่จึ้งมากๆนะคะสำหรับขนมเบื้องไทยลุงน้อยในวงเล็บเจ้าเก่า
ใช่ ถึงแล้ว แล้วเราอยู่กับพี่เฟิร์นด้วยค่ะคุณผู้ชมพี่เฟิร์นสวัสดีค่ะเปิดมากี่ปีแล้วคะ
สวัสดีค่ะ
ถ้านับจากรุ่นแรกเลยก็เกือบเกือบ100แล้วค่ะ เพราะหนูเองรุ่นที่สี่
รุ่นที่4ที่เด็ดของร้านเราที่มาแล้วอยากให้ลองเนี่ยมีอะไรคะ
ก็จะมีไส้หวานกับไส้เค็มค่ะ เพราะตัวแป้งของเราเป็นแป้งถั่วทองค่ะ
แป้งถั่วทองแป้งถั่วทอง
ใช่
มันคือแป้งยังไงอะคะนะ
คือ
มันคือแป้งอย่างนี้
อ๋อคุณผู้ชมนี่คือถั่วทอง
มันเหมือนเขาเรียกว่าถั่วเขียวอะคล้ายๆถั่วเขียว
ถั่วทองนะคะ
ไปคั่วให้มันแห้ง แล้วก็เอามาโม่สดทุกวัน คือมันจะดึงความหอมของถั่วมาได้เยอะกว่า แล้วก็จะกรอบกว่า
แต่ว่าหอมจริงนะยืนตรงนี้คือกลิ่นหอมตีหน้ามาเลย
งั้นโอเค จริงถั่วนี้คือหนูต้องคืนพี่หนูต้องคืนพี่ไหมคะ
ได้ได้
ก็คือถ้าสั่งไส้ไข่จะได้ไซส์นี้เลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ส่วนมากจะไม่ได้ทำวางเอาไว้ เพราะว่าทำไว้สักพักแล้วมันจะนิ่ม ด้วยความที่
อ๋
ทำสด
มันเป็น
อ
เลย
มีไข่แดงอะค่ะ เราใช้ไข่แดงอย่างเดียวใช่
ค่ะ
ใส่ไข่เท่าไหร่นะ
ใส่ไข่35 บาท
ไส้หวานไส้เค็มเนี่ยชิ้นละ10 บาท
ทีละ10 บาทลองเลยชิมเลย
มา
พี่ชอบหวาน
แต่ชอบอะไรแต่กินได้หมดแต่กินได้หมด
กินหนึ่งไส้ ทานได้หมดทานได้หมด เอาไส้เค็มก็ได้ค่ะมาออนนะคะเป็นไส้เค็มแหวกให้ดูแบบนี้เลยของใครล่ะ
ของไข่เป็นไส้หวานนะคะจะมีมะพร้าวมีงามีฝอยทองมีลูกเกดและอันนี้ก็คือพุทรา
หอมมากตอนนี้เราต้องชนกันหน่อย
จัง
ของฉันไส้เค็มนะ หวานหวานเค็มๆ ปนๆกัน มันมี texture ของมะพร้าวที่มาตัดกันแล้วแบบว่ากลมกล่อมมากๆ แล้วก็แป้งกรอบมาก
มันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆ คุณผู้ชม กัดเข้าไปคำแรกคือหอมถั่วมาก แล้วพอไส้หวานนะคือเขาจะมีความแบบได้ความหวานมาจากหลายอย่าง แล้วก็ texture ก็จะมีความแตกต่างกันในหนึ่งคำนะคุณผู้ชม ซึ่งมันหอมมากคุณผู้ชม
ลองกินไข่
ลองไข่ได้ไหมคะ อร่อยจัง พอใส่ไข่เข้าไปอ่ะ ความนุ่มมันจะมากขึ้น นุ่มฟ
เฮ้ยหอมจริง เอาจูริงๆ ไม่แล้วชิ้นนี้คือต้องบอกว่าใหญ่มาก
อุ้ยแล้วมันหนามาก
อันนี้คือ 1 ชิ้นนะคะ แต่ว่าหั่นครึ่ง ชิ้นละ 35 บาท ไหนลองชิมหน่อยสิ
35 บาท
นุ่มมาก รู้สึกว่านุ่มกว่าเมื่อกี้
รสชาติด้านในอ่ะเหมือนกันเลย แต่ว่า texture ต่างกัน แล้วก็มีกลิ่นไข่เพิ่มเข้ามา แล้วคือที่สำคัญถ้าเกิดสั่งอันนี้ต้องกินร้อนๆถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยนานกว่านี้หน่อยมันจะนิ่ม
เขาไม่ห่วงเครื่องเลยอะคือแบบ
ใช่
ฝอยทองคือแบบจัดเต็มแบบว่าหนามาก
พี่เฟิร์นฝากร้านให้คุณผู้ชมมาตามได้ไหมคะ
ค่ะร้านขนมเบื้องไทยลุงน้อยนะคะ แผงที่ 28 กลางตลาดนางเลิ้งนะคะ เบอร์โทร 0859789748 ก็จะเป็น 9 โมงถึงประมาณบ่ายโมงนะคะ
มีถึงแค่บ่ายโมงนะคะทุกคน ถ้าอยากจะมาเนี่ยให้รีบมาช่วงเช้าๆสายๆเนาะ ไม่กินแน่นอนเปิดทุกวันร้านนี้
ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ
อันนี้หนูเอาจานกลับไปเลยนะ
อย่าคืนเขาค่ะ และนี่
ถึงแล้ว
ร้านสาคูไส้หมูแม่สะอิง
<laughs> เจ้าเก่าดั้งเดิม
ได้ยินว่าที่นี่ไส้มากกว่าไส้หมูปกติ
ใช่ค่ะ มีไส้ปลาแล้วก็ไส้กุ้ง แต่ว่าต้นตำรับเลยก็คือจะเป็นไส้หมูมาชิมกันเลยไหม
ชิมกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ชิมกันเลยโอ้โหแล้วดูแป้งเขาดิ
คือเขาจะทำสาคูแบบลูกเล็กๆ ตัวสาคูอ่ะคือบางมากนะ เพราะว่าเรามองเห็นไส้ด้านในเลย ว้า
โอ้โหหน้าตาดูดีมาก
ว
มาลองกัน อันนี้คือไส้หมูถูกต้องไหมคะ
นี่ ใช่ไส้หมูจะเป็นกลมๆ
และอันนี้คือไส้กุ้ง
ไส้กุ้งกลมๆเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสีส้มๆไส้ปลาก็จะเป็นเนื้อปลา
ไส้ปลาก็จะเป็น ลีๆหน่อยใช่ไหมคะทรง
ใช่ใช่ค่ะ
ว้าว ยังไม่ร่วง <laughs> สาคูไส้ปลาครั้งแรกในชีวิตไข่
มีความคิดนิดนึง
ไม่มีกลิ่นคาวเลย ถ้าเกิดไม่ได้บอกว่าเป็นปลาไข่อาจจะไม่สามารถรู้ได้ อุ้ยมันมีกลิ่นหอมของปลานิดนึงค่ะ
มีแบบว่าตอนตบท้าย
อร่อยคุณผู้ชม texture คือแบบไม่เหมือนที่ไหนเลย ไม่เคยลองกินแบบนี้มาก่อน
มาเดี๋ยวฉันขอลองอ่อมสาคูไส้หมู เมนู basic
First time ของอ้อนเหมือนกัน
นี่คำเล็กน่ารัก แป้งเขาดีมากเลยอ่ะ
ใช่ มันหนึบหนึบกำลังดีเลยค่ะ
แป้งนุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็กินกับแบบกระเทียมเจียวที่เขาให้มาก็คือกลมกล่อมมาก
นี่คือสาคูของเขาอะ
ค่ะ
ไม่ได้ให้มาเยอะเกินนะคะ มันทำให้แบบเราเห็นไส้ด้านในแบบเยอะมาก
เพิ่งกินไส้หมูหมดอะมาลุย
ๆโดนจมูก
ไก่
กุ้งอร่อยมากคุณผู้ชม มันแตกต่างจากปลากับหมูไปเลย ทั้งหมดทั้งมวลไม่มีรสชาติอะไรที่มันแบบอุ้ยเค็มเกินหวานเกินอะไรเลยนะคะคุณผู้ชม
กลมกล่อม
มีความแบบเผ็ดปลายๆที่แบบว่าเป็นเผ็ดของพริกไทย มาเรา move on ไปที่ข้าวตังกันดีกว่า
ข้าวตังหน้าตั้งต้องบีให้มันพอดีคำแล้วก็จิ้มนะคะ
ให้พอดีคำนะคะ วิธีการกินแล้วก็จิ้มลงไปเลย
คือน้ำจิ้มเนี่ยเขาก็ยังทำหมูให้มีแบบว่าหยาบนิดนึงอะเนาะมันจะได้แบบเคี้ยวเป็นคำๆได้ เคี้ยวเข้าไปก็คือรู้เลยว่ามันมีหมูแล้วก็มีถั่วอยู่ในนี้
อ่าฮะ
น้ำจิ้มมันไม่ได้หวานเกินไปเนาะ
ใช่ มันเป็นรสชาติแบบ fresh fresh สดชื่นสดชื่นนะคุณผู้ชม มันมีความหวานนัวๆ อันนี้เป็นของว่างโบราณนะคะ คุณผู้ชมไม่ได้หากินกันได้ง่าย
ใช่
ๆนะคะ
ทุกอย่างคือทำเองทำกันสดๆมันตรงนี้ไปเลยคุณผู้ชม
อันนี้
อันนี้คืออะไรนะคะ
เมี่ยงลาว นี่เราต้องอ่ะ
ที่ดำๆที่เห็นนี่คือผักกาดดองใช่ไหมคะ
ใช่ห่อด้วยไส้ข้างใน อ่ะ เอานี่เคี้ยวพริกหนึ่งแอะ ใช่เคยกินครั้งหนึ่งเอ้ย มันยังไง
มันมีความเปรี้ยว พอกินเข้าไปเนี่ย พอกินกับข้าวตังมันจะมี texture ของความกรุบกรุบกรอบกรอบใครชอบทานเปรี้ยวนี่น่าจะชอบอันนี้ กัดพริกก้อมสุดท้ายมันเป็นความเผ็ดแซมที่ตามมา
เผ็ดมาก
บอกเลยว่าค่อยกัดที่ละนิดมันเผ็ดมากวางข้างๆแล้วก็ให้พี่เขาไปเลย
ชิมกันไปครบแล้วไข่กับอ้อนคือการันตีว่าอร่อยทุกอย่างแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าให้พี่แตงกวาฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เปิดทุกวันค่ะ 8 โมงเช้าถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ตัวเบอร์อะไรเหรอคะ
0818676402 ค่ะ สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ
โทรมาเช็คก่อนได้ เพราะว่าบาง
ใช
ใช่
ไส้
่
ค่ะ
เนี่ยคือต้องโทรมาเช็คนะ อย่างไส้กุ้งไส้ปลา
ใช่ค่ะ
ถ้ามาถึงแล้วหมดก็คืออดนะจ๊ะ เบรกหน้าเดี๋ยวจะพาไปกินไส้กรอกปลาแนมเคยได้ยินหรือเป่ล่า
ใช ไม่เคยได้ยินมาก่อน
เดี๋ยวฉันจะพาเธอไป แล้วก็อีกร้านหนึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านลับ
เฮ้ยแล้วเราจะหาเจอไหมพี่อ้อน
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเดี๋ยวต้องให้โปรดิวเซอร์นำทางแล้วตอนนี้ฉันก็งงเหมือนกันทาง
<laughs> โอเค ยังไงเดี๋ยวเบรกหน้ามาเจอไข่กับอ้อนค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือไส้กรอกปลาแนมใช่ไหมคะคุณแม่
แล้วก็เอาคนสวยมายืนใกล้เนี่ยนะเราเลยหมองเลย
โอ้ไม่บอกอ่ะ
แม่ก็พูดเกินไป
คุณแม่กำลังคลุกๆอะไรอยู่เหรอคะ
คือปลาแนม
ไส้กรอกปลาแนมคืออะไรคะแม่
ไม่ได้เรียนหนังสือแม่พลอย อาหารในวังอ่ะไม่รู้จักเหรอ
อ๋ออาหารในวัง
โอ้ตาย
วังอะไรวังทองหลางวังทองหลาง
วังทองหลางได้อยู่
มันจะมีข้าวมีหมูอันนี้มันจะเค็มกับหวาน
ไม่เหมือนด้วย
และอันนี้มันจะเปรี้ยวเค็มหวานเวลากินเราต้องกินด้วยกันไม่ใช่ว่ากินอันนี้แล้วหวานเนี่ยวันนี้กินไอ้นี่พรุ่งนี้กินไอ้นี่ไม่ใช่เขาต้องกินรวมกัน
มันต้องกินให้มันเข้ากันเลย แม่ตัดมาให้สดๆเลยนะคะ
เอาถ่าย
โอเค
โอ้พริกมันไม่แดง
พริกไม่แดงมันไม่มีแรงเดินใช่ไหมแม่
มันมีแรงแต่ว่ามันไม่สู้ซ่าเวลาถ่ายเนี่ย
มันไม่สู้จ้า
เวลากินมันก็ต้องกินอย่างนี้เนาะแม่
นะใส่ปากเคี้ยวๆใส่ปากเคี้ยวๆแล้วก็กินอะไรซื้อมาเยอะกว่านี่
เคี้ยวๆกินรวมๆกันไป
ดีว่าไม่มีกินดีว่าไม่มีกินบอกเขาอยู่
ไม่ดีกว่านั้นแน่นอนค่ะคุณแม่
ดีเนาะ
อันนี้คือข้าว
เป็น texture ที่เราไม่เคยกินกันมาก่อน เหมือนเรากินเมี่ยงอะเนาะแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นไส้กรอกขอบคุณค่ะแม่โอ้โห
นี่คือข้าวนะตะกี้คือหมูอย่าถามนะว่านี่คืออะไร
นี่คือข้าวนะทุกคน ครับแม่คิดนางเลิ้ง
มันมีความเปรี้ยว มีความเผ็ดของพริก แล้วก็มีความหอมกระเทียม และเหมือนตัวปลาแนมเพิ่ม texture ให้กับคำนี้เนาะ
มันเป็น ต้องกินทุกอย่างในคำเดียว มันมีความเข้ากันแบบลงตัวมากๆเนาะ คือที่ต้องกินพริกด้วยอะรู้สึกว่ามันจะตัดเลี่ยนเลย มันตัดเลี่ยนได้ดีมาก
ใช่
แต่บอกเลยพริกแม่
กินคู่กับพริกมันก็ไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดหรอ
แม่ก็เผ็ดอยู่นะ ก็เผ็ดอยู่นะ มันก็เผ็ดอยู่นะค่ะเอาเลยแม่ขายก่อนเลย
เดี๋ยว
เราก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เรามายืนนะ ลูกค้าต่อแถวซื้อของแม่ฉ่ำมาก
ใช่
แล้วทุกคนก็ถามว่าปลาแนมคืออะไร
ก็บอกอยู่แล้วว่าปลาแนมปลาแนม
นานโดนเลย ให้แม่ฝากร้านนิดนึงดีกว่าค่ะสำหรับไส้กรอกปลาแนมค่ะแม่ เปิดทุกวันหรือเปล่า
วันอาทิตย์หยุดจ้า
ขายกี่โมงถึงกี่โมงบ้างคะแม่
ก็ออก 11 โมงแล้วแต่หมด
หมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรีบมาเพราะว่าคนมาต่อ
มี
พรุ่งนี้ก็มาใหม่
แถวตลอดเวลาไป
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปกินอะไรกันคะคุณไข่มุก
จะพาอ้อนไปเจอร้านลับซึ่ง
ร้านลับอุ้ย
ที่รับรองว่าเมนูเนี่ยจะต้องแปลกตาแปลกใจแน่นอนแปลกใจแน่นอนแปลกใจแน่นอนวิขอบคุณค่ะคุณพี่
นี่แหละมันคือรายการเร็วๆ
<laughs> เราไปกันเถอะ
ไปร้านลับกันดีกว่า มาถึงกันแล้วนะคะสำหรับร้านนี้เป็นร้านลับมากๆเดินจากไส้กรอกปลาแนมมานิดเดียวถึงเลยค่ะสำหรับร้านนี้นะคะนางเลิ้งไทมส์คาเฟ่ค่ะ
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะก่อนที่เราจะไปแนะนำเมนูอาหารมากมายข้างหน้าเราเนี่ยขอแนะนำให้รู้จักคนคนหนึ่งก่อนค่ะนั่นก็คือพี่บอยเจ้าของร้านนั่นเอง
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับสวัสดีคร
พี่บอยค่ะโอ้
ะ
ับ
โห
โอ้โหอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือข้าวเทมปุระหมูไก่กุ้งผักรวมครับ
ขอบคุณค่ะพี่บอย ใหญ่มากคือจะบอกว่าใหญ่ประมาณหน้าเราเลย
ใหญ่มากพี่บอยช่วยเล่าที่มาของร้านให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ คือร้านเนี้ยเราตั้งชื่อว่านางเลิ้งไทม์เนี่ยคือเราพยายามจะรักษาเอกลักษณ์ของตลาดนางเลิ้งไว้คือใครเข้ามาเนี่ยมันก็จะอยู่ในวังวนเวลาของนางเลิ้ง
ค่ะ อืม
แต่ว่าพี่บอยเคยทำงานเกี่ยวกับงานหนังอะไรอย่างนี้ปะคะ
อ๋อพี่ทำ production มาก่อน
อ๋
ว่าแล้วเพราะ
จ้ะ
อเพราะว่า
ว่า
ร้านคือตกแต่งไปด้วยอุปกรณ์
จ้ะ
production มากมาย
จ้ะ เนี่ย
ใช่รวมไปถึงโปสเตอร์หนัง
ผลงานพวกนี้ก็เป็นคุณพ่อพี่เป็นคนทำ
โอ้
อุ้ยจริงเหรอคะ
ครับเป็นหนังที่คุณพ่อพี่สร้าง
ค่ะพี่บอยขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะลอง
คร
ขอบพระคุณ
ชิมั
บ
ค่ะ
ทุกเมนูที่พี่บอยแนะนำมาเลย
ครับ
ชอบร้านมากร้านสวยมาก
ขอเชิญด้วยความหฤหรรษ์
โอ้ยขอบคุณ
หฤหัน
คร
ค่ะ
ใช้คำว่าหฤหันขอบคุณค่ะพี่บอั
ับ ขอบคุณคร บ
ยขออูด้งก่อนได้ไหมเพราะว่าใช้ลวกมาโอเคเป็นยังไงดีนะ
อ่ะอูด้งก่อนได้โอเค นั่นน่ะสิ
ว้าวอูด้งเย็น
อยู่สำนักงานวันนี้ อุ้ยแล้วเขาบอกว่ากินอูด้งเย็นแล้วก็ต้องกินเทมปุระด้วย
เทมปุระกุ้งโซะ
อ่ะ อยากจะให้ดูความเทมปุระกุ้งเทมปุระของคุณพี่เขาว่าใหญ่ขนาดไหนใหญ่กว่ามือฉันอีกอะเป็นไงเป็นืไงอันนี้ใส่เลยนะ
อืม อ ม อืมบริการดีมากค่ะ
เด็กเสิร์ฟสวยมากเด็กเสิร์ฟสวยมาก
น้ำซุปเขาอร่อยมากค่ะ หอมปลาแห้งเค็มอ่อนๆมันเย็นแล้วมันสดชื่นอ่ะคุณผู้ชม
โอ้โหกรุบกรุบมากเลยอะไข่
เส้นอ่ะคือเขามีความแบบนุ่มหนึบอยู่แล้วในความแบบ texture อุด้ง
อืม เออ
แล้วก็กินกับน้ำซุป
น้ำซุปเย็น
น้ำหอมปลาแห้งแล้วก็มีความเค็มอ่อนๆแล้วมันเย็นอ่ะมันสดชื่นยิ่งเราเดินมาร้อนๆอ่ะได้กินอะไรเย็นๆสดชื่นแล้วก็มาตบท้ายด้วยกุ้งกรอบๆแล้วก็หวานๆข้างในอ่ะ
อืม เฮ้ยแต่ฉันว่าน่าจะกรอบจริงเดี๋ยวฉันจะพิสูจน์บ้างว่าเทมปุระคุณพี่เขาจะกรอบจริงหรือเปล่าเป็นเทมปุระกุ้งกับไก่นะคะ
แล้วก็ผักด้วย
อ่ะแล้วก็มีผักด้วยโอ้โหคือเอาจริงๆนะเขาให้เยอะแบบไม่เห็นข้าวอ่ะตอนเนี้ย
มองไม่เห็นเลยว่าด้านในคือมีข้าวอยู่ไหม
ข้าวอยู่ไหนเด้อฉันขอกินกรุ้งก่อนนะ
กรุ้ง <laughs> กินกรุ้งใช่อันนี้คือสั่งมาแชร์ก็ได้นะใครว่า
กินกรุ้ง จะขอแบบไม่ จิ้มก่อนละกัน
อ่ะโอเค
อือหือ
ยังไงคะ
อื้อหือ
โอเคกลับได้
อื้อหือ คุณผู้ชมไม่ต้องจิ้มเลยอ่ะ
อืม
นี่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยนะแต่รู้สึกว่าความกุ้งที่มันเด้งๆเนี่ยต้องบอกว่ามันเข้ากับแป้งมากๆแล้วก็เขาทอดได้แบบไม่อมน้ำมันเลยต้องบอกว่าหน้าตาอาหารร้านนี้ดูดีมากนะแล้วก็แบบเป็นร้านที่สามารถมาทำคอนเทนต์ได้ถ่ายรูปได้
อืม อืมอืม
พูดผิดเดี๋ยวคนญี่ปุ่นด่านะคะ อุ้ย
คือคุณผู้ชมสามารถเลือกกินตามที่ใจอยากได้เลยจะกินแบบแห้งๆก่อนก็ได้หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่ารู้สึกว่าชอบกินแบบชุ่มๆน้ำแบบไข่ก็คือเทน้ำซุปลงมาได้เลยเหมือนกันนะใช่
อืม ก็ความรู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะมากินอาหารอะไรแบบเนี้ย
เหมือนกลับไปญี่ปุ่นอีกหนึ่งรอบ
จริงอุ้ยเป็นมันให้ feel แบบข้าวต้มเนาะ
อะไรโผล่มา
ฉันอยากชิมเลยอะฉันขอชิมบ้างได้ไหมอะ
เฮ้ย ปกติฉันเป็นคนห่วงของกินมากนะ
เฮ้ย
แต่ฉันแบ่งให้เธอกินก็ได้
โปรดิวเซอร์บอกแล้วว่าไข่อะมันเป็นคนห่วงของกินมากเชื่อแล้วค่ะ
อย่ามาแย่งนะ
อืม
อร่อยไหม
ดี หมูซุปดีมากเลยอะคือกลมกล่อมมากๆไม่มีอะไรแบบรสไหน่นำโดดเลยทุกอย่างคือกลมกล่อมมาก
อืม ใช มันมีความแบบกลิ่นหอมของน้ำซุปอยู่แล้ว แล้วพอมาเจอแบบสาหร่ายอีกอ่ะ
ใช่
มันก็มีความแบบหอมกลมมากเลยอ่ะ
หอมกว่าเดิม
กินใส่วาซาบิเข้าไปเพื่อเพิ่มแบบรสชาติของข้าวต้มก็ได้
อ่า ตอนนี้ตาฉันจ้องอยู่ที่ข้าวแกงกะหรี่แล้วจ้า
แต่มันอยู่ข้างหน้าฉันนะ
อุ๊ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนี่ลองใส่วาซาบิเข้าไปเพิ่มนะคะ
ต้องเป็นคนแบบใด เฮ้ยกินกับวาซาบิแล้วเลิศใช่ไหม
กินหกกินหก
เอา
<laughs> ขออนุญาตชิมผักทอด
คือ โอ้โห ASMR ปะเนี่ย
ทอด คือทอดกรอบทุกอย่าง แล้วคือฟักทองมันแบบหวานมากเลยข้างในอ่ะ
เมนูเทมปุระของที่นี่นะคะบอกเลยว่าผ่านเต็ม10 ให้ 10ให้ 100ไปเลยแต่ตอนนี้อยากชิมมากเลยเมนูนี้ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นหมูผัดโชยุสไลด์นี่มันยังมีความหนาของหมูนะคะแล้วก็ติดมันนิดนึงให้เราได้เคี้ยวนะคะโหกลิ่นแกงกะหรี่หอมมากกินกับขิงดองนะคะตัวนี้
ผ่านเต็ม10 ให้10 ให้100 อืม ยังไงคะพี่อ้อน
เปลี่ยนชื่อเมนูเป็นหมูนุ่มค่ะ หมูนุ่มมากเขาผัดหมูมาให้มันกลมกล่อมก่อนหน้านี้แล้วอุ้ยมีความเปรี้ยวแซมจากขิงหมูดีหมูอร่อย
โอเคฉันกินหมูก่อนก็ได้
ส่วนน้ำแกงกะหรี่เนี่ยต้องบอกว่าไม่รสจัดเลยไม่มีรสจัดนะคะแต่ว่ามันจะเป็นความหอมของเครื่องเทศเครื่องแกงของเครื่องแกงกะหรี่มากกว่าคือจะบอกว่าเมนูนี้เนี่ยน้องๆหนูๆมาทานได้แน่นอนนะคะ
ถึงแม้ว่าร้านนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นร้านลับในย่านนางเลิ้งแต่บอกเลยว่าของอร่อยเนี่ยมันตะโกนออกไป นอกร้านนะคุณผู้ชมไข่กับอ้อนเนี่ยคือชิมแล้วต้องบอกเลยว่าร้านนี้
จริง ไม่รับนะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
สามารถมาได้เลยนะคะตั้งอยู่ในตลาดนางเลิ้งค่ะตรงตรอกนางเลิ้ง1นะคะ
เปิดทุกวันตั้งแต่ตอน 11 โมงตรงจนถึง 6 โมงเย็นเลยโทรมาได้เลยที่ 0995479542 ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เนี่ยอ้อนกับไข่ก็คือพามาในตลาดนางเลิ้งแบบจุกๆแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้พี่ปอกับพี่เจมส์เขามีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกับช่วงกินฟรียกโต๊ะค่ะ
กินฟรียกโต๊ะไปเลยครับ คุณผู้ชมครับเจอผมกับชีพจรลงพุงที่ไหนมีโอกาสได้กินฟรียกโต๊ะสวัสดีครับ อยากจะแบบเลี้ยงมากเลยแต่ว่ามันมีกติกาอยู่ซึ่งวันนี้เนี่ยพี่เจมส์จะต้องเป็นคนตัดสินชะตาของพวกพี่ว่าจะได้กินฟรียกโต๊ะหรือเปล่านะครับเกมของเราง่ายๆ
อ่า ง่าย
ให้พี่เจมส์ทายมูลค่าของอาหารที่เขาสั่งมา
อ่า
ถ้าใกล้เคียงหรือว่าถูกรับไปเลยกินฟรียกโต๊ะ
กินฟรีวันนี้ใช่ไหม
ใช่เรามีแคนดิเดตอีกโต๊ะหนึ่งคือถ้าใกล้เคียงโต๊ะไหนมากสุดอะโต๊ะนั้นได้กินฟรีในฐานะที่มากินร้านนี้บ่อยมันก็น่าจะทานได้ใกล้เคียงแหละ10
อ่า อ่า
วินะ
อ่า
เดี๋ยวจะหาว่าแบบรังแกเกิน
เออ
เตรียมมาจากบ้านเลย5 4 3 2เริ่มครับ
อ่า
159บวก40บวก40บวก189บวก120บวกอีก59บวก59
หมดเวลาครับวิ
อันนี้ได้เลย
เขาทายมาเลขสวยมาก666 บาท
เออ
พี่คิดว่าถึงไหม666
น่าจะใกล้เคียง
โอเคงั้นเดี๋ยวรอดูนะครับพี่ว่าจะได้กินฟรีหรือเปล่าขอไปอีกโต๊ะหนึ่งก่อน
อ่า นะครับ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 
และผู้เข้าชิงโต๊ะที่2ของเราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ
นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเล่นเกมให้พี่เจมส์ทายเพื่อจะกินฟรียกโต๊ะหน่อย
อ่ามาโอ้ยงี้คิดง่ายอย่างงี้คิดง่าย
ครับปิ้ง อันนี้แค่นี้เลยเหรอมีอีกไหม เป็นเมนูอะไรครับ หม้อไฟหมูหรือเนื้อ โอเคตัวช่วยของคุณ
โหมาด่วนๆเลยมา 10 วิ
พร้อมนะจับเวลาครับ
มา
หมดเวลาครับ
ประมาณนี้
โอเค
อ่า
480 บาทนั่นเอง
อืม
เดี๋ยวมาดูกันว่าโต๊ะแรก666กับ480จะใกล้เคียงกับราคาจริงอันไหนมากกว่ากันและโต๊ะนั้นจะได้กินฟรียกโต๊ะวู้รวมราคาเรียบร้อยแล้วนะครับผมและโต๊ะที่ใกล้เคียงกับราคาจริงมากที่สุดนั่นก็คือโต๊ะของพี่ฝั่งนี้เล
ครับน้องบอก เย้
ยได้กินฟรียกโต๊ะไปเลยครับผม
โอ้ ยโอ้ย
โต๊ะนี้เนี่ยพี่ทายว่า666ใช่ไหมจริงๆราคาคือ394
อ่าฮะ
บาทส่วนโต๊ะนี้ทายว่า480ราคาจริงคือ545ใกล้เคียงกว่า
โอ้โห โอ้โหการเป็นสั่งกลับบ้านเยอะกว่าเป็นตัวช่วยทำให้ราคาใกล้เคียงกว่า
ใกล้เคียงถูกต้องยินดีด้วยครับได้กินฟรียกโต๊ะครับขอบคุณคัรับขอบคุณที่ฝั่งนี้ด้วยจ่ายตังค์เอาเองนะได้ครับ
ยินดีด้วยนะคร บครับ ครับ เป็นลูกผู้ชายเราต้องเดินด้วยขาตัวเอง
ครับและกลับมาพบกับชีพจรลงพุงได้ใหม่ครับผมตั้งแต่ 11:15 ยาวไปจนถึงเที่ยงเลยวันนี้หมดเวลาแล้วผมกับพี่เจมส์
มาทีหลัง
มาทีหลัง
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
จบแบบแบบนี้เลย
ครับ
พี่ก็ไม่ค่อยๆแทรกอะวันนี้หนึ่งเมนู
มันก็เริ่มก็มีเริ่มเบาๆมันก็จะทำอะไร ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ดุนะเนี่ย
ดุมาก
เรื่องกินเขาไม่ยอม
ที่มันกินแค่แตงกวา คิดตังค์เท่าไหร่
จะโอนคืนเหรอ
โอ้ยทำงานใช้ตังค์อยู่แล้วหายตัวสิวเลย
Amarin Tiwi.